สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jitvadee Chuchaichotchuang จะมานำเสนอในหัวข้อหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปดูกันเลยจ้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่นอกจากจะทรงด้วยทศพิธราชธรรมแล้ว ทรงยังเป็นพระราชาที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและการทำงานแก่ประสบนิกรของพระองค์และนานาประเทศอีกด้วย ผู้คนต่างประจักษ์ถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ และมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งแนวคิดหรือหลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีความน่าสนใจที่สมควรนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานเป็นอย่างยิ่ง สามารถนำหลักการทรงงานของพระองค์ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดังนี้ หลักการทรงงานข้อที่หนึ่ง จะทำอะไรต้องศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ หลักการทรงงานข้อที่สอง ระเบิดจากข้างใน หลักการทรงงานข้อที่สาม แก้ปัญหาจากจุดเล็ก หลักการทรงงานข้อที่สี่ ทำตามลำดับขั้น หลักการทรงงานข้อที่ห้า ภูมิสังคม ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ หลักการทรงงานข้อที่หก ทำงานแบบองค์รวม หลักการทรงงานข้อที่เจ็ด ไม่ติดตำรา หลักการทรงงานข้อที่แปด รู้จักประหยัด เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด หลักการทรงงานข้อที่เก้า ทำให้ง่าย หลักการทรงงานข้อที่สิบ การมีส่วนร่วม หลักการทรงงานข้อที่สิบเอ็ด ต้องยึดประโยชน์ส่วนรวม หลักการทรงงานข้อที่สิบสอง บริการที่จุดเดียว หลักการทรงงานข้อที่สิบสาม ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ หลักการทรงงานข้อที่สิบสี่ ใช้อธรรมปราบอธรรม หลักการทรงงานข้อที่สิบห้า ปลูกป่าในใจคน หลักการทรงงานข้อที่สิบหก ขาดทุนคือกำไร หลักการทรงงานข้อที่สิบเจ็ด การพึ่งพาตนเอง หลักการทรงงานข้อที่สิบแปด พออยู่พอกิน หลักการทรงงานข้อที่สิบเก้า เศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานข้อที่ยี่สิบ ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน หลักการทรงงานข้อที่ยี่สิบเอ็ด ทำงานอย่างมีความสุข หลักการทรงงานข้อที่ยี่สิบสอง ความเพียร หลักการทรงงานข้อที่ยี่สิบสาม รู้รักสามัคคี การนำหลักทรงงานมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานของตนเองได้ดังนี้ หลักการทรงงานข้อที่หนึ่ง จะทำอะไรต้องศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ การประยุกต์ใช้ในหลักการทรงงานข้อที่หนึ่ง จะทำอะไรต้องศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ เป็นหลักการที่ควรนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมาก เพราะการทำสิ่งใดก็ตาม เราควรต้องศึกษาข้อมูลของสิ่งนั้นๆให้ละเอียด รอบคอบและรอบด้าน จากข้อมูลหลากหลายแห่ง เพื่อให้ได้ข้อมูลความรู้ที่จริง และป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น หลักการทรงงานข้อที่สอง ระเบิดจากข้างใน การประยุกต์ใช้ในหลักการข้อที่สอง ระเบิดจากข้างใน ในการที่จะพัฒนาบุคลากรขององค์กรใดก็ตาม ควรมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน หลักการทรงงานข้อที่สี่ ทำตามลำดับขั้น การประยุกต์ใช้ในหลักการทรงงานข้อที่สี่ ทำตามลำดับขั้น เราสามารถนำเอาหลักการทรงงานนี้มาปรับใช้ง่ายๆ โดยการทำสิ่งใดก็ตาม ควรวางแผนอย่างรอบคอบ มีระเบียบขั้นตอน เพื่อเป็นฐานที่มั่นคง ทำให้การทำงานของเราเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ หลักการทรงงานข้อที่ห้า ภูมิสังคม ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ การประยุกต์ใช้ในหลักการข้อที่ห้า ภูมิสังคม ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ ในข้อนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญประการหนึ่งของการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยต้องคำนึงถึงนิสัยใจคอ ความเข้าใจ ความคิด ความต้องการของผู้ร่วมงาน เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงปัญหา และการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างตรงจุด หลักการทรงงานข้อที่สิบ การมีส่วนร่วม การประยุกต์ใช้ในหลักการทรงงานข้อที่สิบ การมีส่วนร่วม หลักการทรงงานนี้สามารถนำมาปรับใช้ได้กับประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับหัวหน้าไปจนถึงผู้ใต้บังคับบัญชา ด้านของความอิสระในความคิดเห็นที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินงาน เพราะการทำงานร่วมกันควรเคารพในความคิดเห็นของผู้ร่วมงานเป็นสำคัญ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อนี้ เพื่อนๆสามารถนำหลักการทรงงานนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้กี่ข้อกันบ้างคะ สามารถมาแชร์ความรู้กันได้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ